อุทยานแฉยับ จิตใจทำด้วยอะไร นักท่องเที่ยวทำลายทรัพย์สินสุดอันตราย วิจารณ์สนั่น อุทยานสุดทนนะครับ ก็เลยต้องออกมาแฉกันเลยนะฮะ เมื่อมีนักท่องเที่ยวสุดมือบอนนะครับผมจิตใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไปทำลายทรัพย์สินของอุทยานนะครับ โดยไม่คำนึงถึงนักท่องเที่ยวคนอื่นเลยว่าเขาเนี่ยจะมาใช้ของต่อหรือเปล่านะครับผม และที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่าทำแบบนี้อันตรายมากๆเลยนะครับผมจนต้องขึ้นประกาศเลยว่าจำเป็นต้องงดใช้พื้นที่ชั่วคราวกันเลยนะฮะ ทางด้านชาวเน็ตก็ออกมาวิจารณ์กันสนั่นเลยเลยครับ เหตุการณ์นี้นะครับคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ณ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ จังหวัดสระบุรี โดยทางอุทยานนะครับได้แฉพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวตัวแสบนะครับ โดยแนบภาพหลักฐานพร้อมกับแคปชั่นนะครับว่าการไม่ทำลายสาธารณสมบัติ และช่วยกันดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินของส่วนรวม ถือเป็นหน้าที่พลเมือง มีนักท่องเที่ยวนะครับได้ทำการเอาไฟแช็กเนี่ยมาลนเชือกนะครับที่เป็นจุดเทเลสนอนชมวิว ทางด้านริมน้ำของอุทยานนะฮะก็คือเหมือนจะเป็นเปลครับผมเป็นแบบเชือกสานนะฮะทำให้เกิดเป็นความชำรุดเสียหายและเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวท่านอื่นเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครเนี่ยมานอนต่อหรือว่ามานั่งต่อเนี่ยมันอาจจะขาดแล้วก็ทำให้คนนั้นเนี่ยล่วงลงไปได้นะครับผมอันตรายมากเลยนะฮะ ทางอุทยานเนี่ยจึงของดใช้พื้นที่นี้จนกว่าจะปรับปรุงแก้ไข ทางอุทยานขอความร่วมมือให้นักท่องเที่ยวช่วยกันดูแลรักษา เพื่อที่จะได้มีสถานที่พักผ่อน สิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการกันนะครับ ด้านชาวเน็ตก็หัวร้อนหนักเลยนะครับ วิจารณ์กันสนั่นเพจอุทยานเลย แสดงความคิดเห็นกันไปในทางเดียวกันว่า นักท่องเที่ยวผู้ก่อเหตุเนี่ยคิดอะไรก่อนทำ ทำเพื่ออะไรนะครับ เดือดร้อนและมีความสุขเหรอนะฮะ ไม่มีจิตสำนึกเจ็บสุดนะครับ ลั่นอยากรู้ตอนทำสมองคิดอะไรอยู่นะครับผม นี่แหละครับผมจะท่องเที่ยวหรือจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงคนอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ากลุ่มของตัวเองเนี่ยไปเที่ยวกลุ่มเดียวซะเมื่อไหร่นะฮะ ต้องช่วยกันดูแลและก็ให้เกียรติสถานที่กันด้วยนะครับผมช่วยๆกันนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ